มามาพี่น้อง เมนูตายอดตายอยากนะคะสามปีกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาสิกินให้เบิ่งนี่นะ เจ้าเอาต้นไงก่อนเนาะพี่น้อง นี่บ่แช่แข็งเด้อ ทุเรียนมาจากเมืองไทยพี่น้องบ่ได้แช่แข็งเด้อแพงก็กินพี่น้องแพงก็กินน่ะเออแพงก็กินนี่แพงส่ำใดสามสิบห้าเหรียญอยู่แหละพี่น้องเออตอนน้อยๆนี่แหละอืมกินไปพี่น้องมันหิวพี่น้องเอ้ย ทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนแก่นี่เนาะนี่เนาะบ่เคยกินจักเทื่อ หมู่เจ้า อืม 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 มันก็แซ่บอยู่หมู่เจ้ามันก็แซ่บอยู่แต่หน่วยมันน้อยโพด อืม อืม แต่ละกระดาษ อืม ซูมชัดๆซูมชัดๆเมนูสามปีกินเทื่อพี่น้องตายอดตายอยาก ถ้าได้กลับไทยสิแพน กินหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องอืมสิไปกินหน่วยใหญ่ๆเลือกเอาแบบเกรดดีเลยเพราะว่าอยากแห้งอืม อืม อร่อยอืม อร่อยอร่อยอยู่ ปลาร้านิดๆนะ เริ่มเริ่มล้านิดๆนะ ไม่กรอบนอกนุ่มในแล้วล้านิดๆอืม อืม ก็อย่างว่าเลยพี่น้องมันมาไกล อืม มันมาไกลพี่น้องมันมาไกลแล้วไม่ใช่ของแช่แข็งเนาะ ลาแล้วลาแล้ว อืม อร่อยเติบอยู่ โอ้ย อืม พี่น้องพี่ใบเห็นหมู่เขากินอ่ะพี่ก็อยากอยากเลยพี่น้องออเดอร์งวดที่แล้วไปเอาบ่ทันเขาพี่น้องเขาบัดเอาของเฮาไปเฮาบัดออเดอร์ไว้เพิ่นละเอาของเฮาไปพี่น้องก็เลยอดนี่ก็ออเดอร์รอบใหม่เนี่ยอืม เคยออเดอร์ครั้งก่อนนู้นหลายปีแล้ว แต่ช่วงโควิดเนาะเขาว่านำเขาบ่ได้พี่น้องก็เลยอดอีกพี่น้องอืม น้อยโพดพี่น้อง ก็พออิ่มดอก อืมพอได้ พอได้ดม <laughs> พอได้ดมกลิ่นมันอืม อืม อืม เบิ่ง อยากไปเมืองไทยเด้อยากไปกินทุเรียน อืม อืม บ่แม่นไปหยังเด้พี่น้อง ไปหากินทุเรียน อืม เงาะก็บ่อยากซ้ำทุเรียนเด้พี่น้องลำไยแฮ่งบ่อยากเลย เนื่องจากว่ากินลำไยบ่ได้นำเขา ลำกินลำไยแพ้พี่น้อง ก็เลยไม่มีความอยากกินลำไยนะ อืม อืม อยากแต่แนวเดียวเนี่ย พี่ใบว่ามันเป็นทุเรียนอ่อน พี่น้อง ทุเรียนอ่อน อืม ถ้าส่งแบบสุก สุกดีเลยใหญ่ๆเลย มันจะเละเนาะ เนื่องจากมันมากไก่พี่น้อง มันมากไก่เนาะ อืม ก็เลยเอาแบบแบบว่าที่มันดิบๆแล้วก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะส่งมาแบบนี้พี่น้อง อืม ว่าบ่หมู่เจ้า เห็นด้วยไหมหมู่เจ้า เป็นทุเรียนอ่อนนะ อืม อ่อนก็กินไปตามอ่อนแหละพี่น้อง อืม ลูกก็อยากกินมักทุเรียนกินบ่ได้เบลลี่มันสิไข่ อืม แต่พี่ใบน่ะ กินทุเรียนไม่เคยแพ้นะเพื่อน อืม แพ้อย่างเดียว แพ้อย่างเดียวพี่น้องบ่มีเงินซื้อ น่ะเพิ่นขอ เพิ่นขอเพิ่นเฮานี่เพิ่นขอได้พี่น้อง อวด อวดแน่เอ้ยทุเรียนอ่อนก็อวดคัก อืม อ้วนก็ไอ้ ทุเรียนอ่อนก็ให้อวดแน่ <laughs> แก่ไม่เต็มที่นะ อืมอยากกินแบบพูใหญ่ๆนะพี่น้อง พูใหญ่ๆแบบมีโมเมนต์ว่ากรอบนอกนุ่มในน่ะนะนี่มันน้อยโพด อืม อืม แบบนี้มันน้อยโพดนะ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อพี่น้องทั้งหลายนะ โอ้ยพี่บ้ากินแบบทุเรียนอ่อนให้เบิ่งกันเนี่ยฮะอ่อนนะ อืม อร่อยอร่อยพี่น้อง อ่อนให้กินคือเก่า อืม อร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ให้ช่อง Bai Buriram เติบโตนะคะ และก็ แรงคอมเมนต์นะคะ แรงแชร์มากมายนะคะ